เย็นสบายอยู่อ้าย ฮะ เย็นอยู่ ฮะ เย็นอยู่บ่ ฮะอ้าย ฮะ โอ้ย วันนี้เรารับบทมาเลี้ยงฝูงใหญ่ เพราะว่าพ่อใหญ่ของเราไปผ่าตัดไส้เลื่อนด่วน ไม่มีคนอยู่กับฝูงใหญ่เลย วันนี้เราก็อยู่กับฝูงใหญ่คนเดียว มื้อนี้ล่ะกูสิลักไล่มึงขึ้นรถเบิ่งกันนะ ตัวใดใหญ่ๆ นี่กูไล่มึงขึ้นรถกันนะว่า 100 ก็เอาเด้ เนาะอ้าย ขายให้เขาอยู่บ่ 100 ขายอยู่ <laughs> ไป ไปลูกไปพุ้น ย่างไปทางพุ้น ไปหากินหญ้าพุ้นไป ถ้าร้อนก็เดินไปที่คอกเลยจ้ะ เตรียมฟางไว้ให้แล้วจ้ะ เตรียมหญ้าไว้ให้แล้วจ้ะ อยู่คอกนู่นจ้ะ ร้อนก็เดินไปจ้ะ เห็นว่ามีสระส่วนโตหลายร้อยเอเคอร์ ก็คือนอนสบายแท้เดี๋ยวนี้ ไปยัง ลงมาแล้วบ่น้องสองน้อยนั่น เอ้ย ล้ม โอ้ย แดดก็ฮ้อนอุบาทว์อุบาย ควายก็สิตายเพราะควาย คนก็สิตายเพราะคน อะไรปากกา หมาก็สิตายเพราะหมา ไป ลงน้ำลูก ไปเร็ว ลงไป <coughs> นั่งลง นั่งลงทำไม มาเด้อ ไปปะเด้อ เด้อปากกาเด้อ ไปปะเด้อ ไปพุ้นพาลูกล่องไป ไปหากินเล็มหญ้าไป พุ้น อยู่คอกเฮาก็มี เอาไว้ให้ละ